ไอ้พวกมึงเย็นนี้ไปเปิดหมวกกันเปล่า
ไปดิ
เย็นนี้นะ
โอเคโอเค
เออเจอกันเจอกัน
เฮ้ยมึงมากินข้าวเนี่ยเหรอ
เออไปดิ
ไปดิไปเก็บของไหมเนี่ย
เอาเนี่ย
เออไปไปไป
ของ
เฮ้ยพวกแม่งไม่อยู่อ่ะ ขอหน่อยนะเพื่อนยืมก่อนเดี๋ยวเอามาคืน
ครูขา
ว่าไงคะ
หนูเห็นเอิร์ธอะค่ะเขาเอายาเสพติดเข้ามาในโรงเรียน
อ้าว แล้วพฤติกรรมนี่มันเป็นประจำเลยเหรอ เห็นเองกับตาเหรอ
ค่ะเห็นเมื่อกี้ไม่รู้ว่านานไหม แต่ก็ไปเห็นมาเมื่อกี้
แล้วตอนนี้เขาอยู่นะ เขาอยู่โรงเรียนแล้วไหมแต่ตอนเนี้ย
ไม่แน่ใจค่ะต้องไปดูอีกที
เอิร์ธมันก็เป็นมีมันก็รับผิดชอบกิจกรรมอยู่บางอย่างแล้วแหละเห็นดนตรีมันก็เล่นเอ๊ะมันเอายาเสพติดมาจากตรงไหนวะ
ก็ใช่ค่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอามาจากไหนแต่ไปเห็นมาเมื่อกี้
ยาเสพติดอะไรบุหรี่หรือยังไงหรืออย่างอื่นที่มันแรงกว่านั้น
มันก็ หนูไม่แน่ใจค่ะแต่อาจจะมีอื่นด้วย
คือถ้าเป็นพวกบุหรี่เนี่ยนะเด็กมัธยมสมัยเนี้ย เด็กโตอย่างเงี้ย มันถามว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมันก็ไม่ร้ายแรงนะแต่ว่ามันผิดที่สังคมยังยอมรับไม่ได้ตรงที่ว่า เราเป็นเด็กนักเรียนแล้วเรายังเอาตังค์เนี่ยไปซื้อบุหรี่ซื้อยาเสพติดมาดูดอย่างเงี้ยมันยังไม่เหมาะสมแต่ถ้าเขาเรียนจบแล้วเขามีงานการทำที่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วเนี่ย เขารับผิดชอบตัวเขาเองได้เนี่ย อันนี้เขาทำได้แต่ถ้าเป็นเด็กนักเรียนมันไม่เหมาะสมพอเช้ามาอย่างน้อยอะแบมือขอตังค์มาเอาตังค์ที่ไหนเป็นปัญหาเลยนะเนี่ย และอย่างเดี๋ยวถ้าเกิดมันติดหนักๆเข้าแล้วปั๊บ มันไม่มาเรียนอ่ะเสียการเรียนเข้าไปอีกหนักเลย มันอยู่โรงเรียนหรือเปล่าเดี๋ยวเรียกมาหาครูหน่อย
โอเคค่ะ
เออลองไปเรียกมาหาครูค่อยๆบอกว่าเออครูแช่มีเรื่องจะปรึกษาด้วยอะไรเงี้ยก็ว่าไป เดี๋ยวให้มันมา
ครับครู
อ่ะเออมาก็ดีแล้ว มีกระแส แล้วก็มีข่าวมีเพื่อนเรามารายงานครูว่า เราเอายาเสพติดเข้ามาในโรงเรียนเหรอ ทำไมทำงั้นติดหรือเปล่า
ไม่ติดครับเอามาขายเลยครับ
ฮะ
เอามาขายครับ
ใครให้เอามาขายเอามาจากไหนมันผิดกฎหมายก็รู้อยู่ว่าเนี่ยอันไหนสิ่งที่ควรทำเองก็รู้โตแล้วอันไหนที่ไม่ควรทำมึงก็ยังทำแล้วทำไปเพื่ออะไรจะหาว่าหารายได้อย่างอื่นมันก็ไม่ใช่นะ แล้วมันเป็นเสื่อมเสีย มันไม่เสียแค่เอง มันเสียหลายๆคนคนติด เองได้แค่เงิน เองจะติดคุกเอาจะหมดอนาคต อยากหารายได้พิเศษนู่นว่างๆเสาร์อาทิตย์รับจ้างเป็นเด็กปงเด็กปั๊มก็ได้เข็นพงเข็นผักเขาก็ได้ตังค์นะ ร้อยครึ่งร้อยก็ยังดีอยู่ตามพวกคาแคร์ก็ได้หรือไปช่วยหรือมีวิชาช่างเราก็เป็นอยู่กูเห็นแว่นๆกับรถอยู่ก็มีแต่ว่าซ่อมรถก็เป็นอะไรก็เป็นก็ไปหากับพวกอู่รถขอค่าแรงเขาก็ได้ช่วยเขาซ่อมวันหนึ่ง100 200ก็ยังดีดีกว่ามาส่งยามึงจะติดคุกเอา แล้วมึงถอยออกจากวงจรนี้ก็ไม่ได้ ถ้ามึงถอยออกปั๊บพวกจะเล่นงานมึงอีกมึงรู้ป่ะอนาคตจะแย่เลย หันไปเรียน ทำกิจกรรมไอ้ตรงนี้ที่มึงทำเนี่ยมันไม่ดีหรอกมึงก็รู้มันไม่ดีมึงอย่าทำมันถ้าอยากได้เงินอยากหารายได้พิเศษก็ อย่างที่ครูบอก เยอะแยะไปรับจ้างทำงานเป็นเด็กปั๊มฝีมือช่างก็มีก็ไป วันจันทร์ถึงจันทร์ถึงศุกร์ถึงเวลาทีแล้วก็มาเรียนนะแค่นั้น ตรงนี้จะเป็นบ่อเกิดทำให้หายนะเกิดขึ้นในชีวิตมันจะไม่รุ่งหรอก เข้าใจป่ะที่ครูพูดน่ะ อย่าทำอีกแล้วมึงติดด้วยไหม ไม่เสพไม่เคยยุ่งแล้วมึงอย่าไปยุ่งอย่าไปก้าวขาแหย่ขาเข้าไปอยากเข้าคุกยังไง จบเลยมึงเสียใจคนเดียวไม่ใช่พ่อแม่มึงอีกล่ะ คนข้างหลังมึงอีกล่ะ ครอบครัวอีกอะไรอีกเรื่องการเรียนอีกอนาคตมึงก็จะหมดไป สิ่งที่มันอื่นทำได้ดีๆก็ช่วยเหลือตัวเองก็มีเยอะแยะไป คนอื่นเขายังทำกันได้เลยเวลาว่าง เราผู้ชายเราแข็งแรงขนาดนี้ มีมือมีตีนเหมือนกันก็ทำในสิ่งที่มันสร้างสรรค์ดีกว่าไหม อย่าไปยุ่งกันแบบนี้เลยได้เงินเยอะได้เงินง่ายแต่ติดคุกง่ายเสียอนาคตเลยทันทีเลย ตาหน้าโดนตาหน้าด้วยมันไม่ดีหรอกอย่าไปทำ ไม่เอาพยายามหลบเลี่ยงแล้วหลีกปฏิเสธตัวเองออกมาจากตรงนั้น อย่าไปยุ่งอีก รู้ป่ะถ้ามีเรื่องอะไรหรือหนักขัดอะไรมึงมาคุยกับพวกครูบาอาจารย์คนนู้นคนนี้เขาคุยได้ปรึกษาได้ อย่าตัดสินใจอะไรคนเดียวที่มันผิด รู้เรื่อง อ่ะไปได้